โอ้โห เอาละครับ Blox Fruits อัปเดตครับ แล้วตอนนี้เกิดอีเวนต์บางอย่างอยู่ที่ตรงกลางนะครับ ตอนนี้ลูกพี่น่ากำลังตีอยู่ อีเวนต์มันอยู่ตรงไหนครับลูก
อยู่ตรงหน้าเกาะครับผม
หน้าเกาะเหรอ โอ้โห นั่นน่ะเหรอ เป็นสายฟ้าดำๆมาเหรอ
ใช่ครับ
นี่ครับ เขาบอกว่า monster ที่โดนสายฟ้าอันนี้ผ่าเนี่ยมันจะ drop เหรียญใช่ป่ะ เป็น summer coin ใช่ แล้วนี่ครับ ผลสายฟ้าปรับใหม่นะครับ สามารถที่จะฟืบฟืบฟืบอย่างนี้ได้ โอ้โห เท่จัด ไหนครับ ลูกมีกี่เหรียญครับ เหรียญ summer coin เมื่อกี้
ผมมี716อันครับผม
ฮะโอ้เยอะจัด เอาไปสุ่มดิ สุ่มเลย สุ่มเลย
ต้องรอก่อนนะครับพ่อบอกว่าผมเข้าเกมมาแล้วผมจะสุ่มผลปกติไปแล้วครับแล้วมันต้องรอสุ่มมันต้องรออีกชั่วโมงหนึ่ง
อ๋อ งั้นเอาเหรียญไม่พอไหมเทรดเหรียญนะ <laughs> เอาละครับ เดี๋ยวขอทักทายก่อนนะครับ กลับมาแล้วสำหรับ Blox Fruits กับ
ลูกชายครับผม
โอ้โห หายไปนานมากสำหรับแบบนี้นะครับ Blox Fruits กับลูกชายนี่คงจะเป็น EP ที่โอ้โห ไกลแสนไกล แต่ว่าวันนี้มีอัปเดตเข้ามาเยอะมาก อย่างเช่นเมื่อกี้เราก็ไปหาเหรียญกันมานะครับ ในอีเวนต์ฟ้าผ่าเก็บเหรียญจาก monster เขาบอกว่าในอัปเดตนี้นะครับมีหลาย ๆ อย่างถูกอัปเดตเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นผลสายฟ้าที่ปรับใหม่นะครับ แล้วก็อาชีพนักตกปลา อันนี้คือเจ๋งมากพ่ออยากรู้มากเลยว่ามันเป็นยังไง แล้วก็จะมี summer gacha นะครับ ใช้เหรียญจากอีเวนต์เมื่อกี้ในการสุ่ม แล้วก็จะมีสายฟ้าผ่าลงมาทุกๆ 1 ชั่วโมงนะครับ เป็นอีเวนต์ประจำชั่วโมง แล้วตอนนี้เราสามารถที่จะ craft potion น้ำยาหรือว่าของต่างๆได้ รวมถึงตอนนี้ปลดล็อกขยาย max level ไปที่ 2,750 นะครับ แล้วก็มีแผนที่ใหม่อัปเดตเข้ามาเป็นเหมือนโลกใต้น้ำนะครับ เป็นเกาะใต้น้ำอันนี้ลูกไปมาแล้วใช่ไหมครับเมื่อกี้
ใช่ครับผม
แล้วก็จะมีการปรับปรุงกระเป๋าใหม่ แล้วก็มีอะไรเนี่ย Friendship XP Bonus Continue แปลว่าอะไรไม่รู้ น่าจะเป็นระบบเกี่ยวกับเพื่อนๆ
หรือว่าจะเป็นบูธ XP เมื่อเราเล่นกับเพื่อนๆหรือเปล่าครับ
อ๋อ น่าจะใช่ แล้วก็สัปดาห์หน้านะครับ เขาบอกว่าจะมีอัปเดตเข้ามาอีกด้วยเป็น Red Head Event นะ โอ้โห Blox Fruits เอาว่า Blox Fruits กลับมาทวงบัลลังก์ว่ะ ลูกคิดว่าแจ๋วปะ
แจ๋วเลยครับ
<laughs> โอ้รีบอลเสียงเริ่มแตกหนุ่มนะครับสำหรับใครที่อาจจะไม่ได้ดูน้องรีบอลนานนี่ เสียงหล่อเท่นะครับผม เริ่มโตเป็นสาว
หึ
หยอก แต่ว่าวันนี้นะครับเราจะมาตกปลากันครับลูกพ่ออยากตกปลามาก ถึงแม้ว่าเมื่อกี้เราจะแวะหาเหรียญกันสักหน่อยแต่ว่าคอนเทนต์หลักวันนี้คือการตกปลาเลย ลูกรู้ไหมว่าเบ็ดตกปลาหายังไง
เหมือนว่าจะต้องไปที่เกาะพอร์ตทาวน์หรือเปล่าครับผม
เฮ้ยเกาะเริ่มต้นเหรอ
ใช่ครับ
งั้นก็ไปกันเลยครับ โอ้โหแล้วนี่ครับ ประตูมิติจากน้องรีบอลอุ้ยเอฟเฟกต์ปรับใหม่ปะเนี่ย
เฮ้ย
สวยจัดอะอุ้ยเพราะว่าอัปเดตนี้มีอะไรตื่นตาตื่นใจว่ะแต่ตอนนี้ขอเอาเบ็ดตกปลาครับ ตรงไหนครับลูก
เอ่อ หาเพื่อหาอะไรครับ
<laughs> เฮ้ยนี่ไงตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย นี่ไง Fisherman เนี่ย
ฟิชแมน
เฮ้ยนี่ไง Fishing Rod แล้วก็ได้เหยื่อ10 อันด้วย ขอบคุณมากครับ
โอ้ พ่อครับเนี่ยครับมันมีปลา37ชนิดเลยครับชนิดอีกแล้วโอ้
37 ชนิด 37 ชนิดเลยเหรอลูก
ใช่ครับ37ชนิด
<laughs> อ๋อ นี่ไงกดดูตรงนี้นะครับ Fish Index มีปลา37 ชนิดนะครับโอ้ระบบตกปลาใน Blox Fruits ว่ะ ในร้านค้าจะมีเหยื่อแล้วก็มีให้ขายปลาด้วยเฮ้ย เอาว่ะ
เฮ้ย
โอ้ยเราต้องเก็บเลเวลการตกปลาเหรอเนี่ย
Fishing level ตัน52ครับพ่อ
โอ้ยน่าสนใจมากเลยครับลูก ลูกพร้อมหรือยังครับที่จะเป็นนักตกปลามืออาชีพ
พร้อมแล้วครับผมพร้อมจะตกปลา37ชนิดแล้วครับ
37 ชนิด <laughs> โอเคถ้างั้นเดี๋ยวลองตกก่อนเลยครับมันตกยังไงวะเนี่ยอ๋อเวียงแบบเอ้ยเหมือน Fisch เลยเหมือนแบบ Fisch เลย
เฮ้ยก๊อฟ
ก็ <laughs> เฮ้ยนี่ไงได้ปลาแล้วแล้วเราก็อ่ะฮะแล้วอ๋อโอ้โหเบ็ดพ่ออย่างกากว่ะหลอดเกตอย่างเล็ก <laughs> และปลาชนิดที่หนึ่งที่พ่อได้มาก็คือปลาอะไรวะเนี่ย ปลา sand bass นะครับหนัก5 กิโลกรัมเว้ยโอ้โหทำดี
โอ้ ย
เฮ้ยเขาทำระบบดีว่ะรีบอล
โหยดีกว่าฟิตดีกอะ
เอาโอ้แล้วภาพสวยด้วยอ่ะใช่ไหมดูจังหวะการเวียงเบ็ดเดี๋ยวมันแบบดูแบบมีแอนิเมชันนะครับ
โอ้ใช่ครับนี่ครับผมได้เป็น salt water salmon เป็นแซลมอนปลาเป็นแซลมอนน้ำเค็ม
โอ้โห ว่าแล้วทำไม Blox Fruits หายไปนาน <laughs> ไปทำตกปลาอยู่นี่เองไหนขอดูแซลมอนน้ำเค็มหน่อยดิ
อ๋ออ๋ออ่าอยู่ในกระเป๋าครับพ่อ
อ๋อเก็บไปแล้วเนาะ
ครับนี่มันเอาออกมาให้เพื่อนดูได้ด้วย
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ครับมีปล่อยได้ด้วยลองปล่อยดู
โอ้โห เฮ้ยปล่อยลงน้ำ
เฮ้ย
เฮ้ย
ปล่อยปลาได้ด้วย
อ๋อที่หายไปจากมือลูกนี่คือลูกปล่อยใช่ปะ
ใช่ครับ
เอ้าแล้วได้ level up โอ้โหรีบอลเพราะว่าเราเลิกเป็นโจรสลัดเลยครับ
ตกปลาดีกว่าเป็นชาวประมง
อือฮึตกปลากับลูกชาย
เฮ้ยผมตกแล้วผม level up
เฮ้ยพ่อตกได้กุ้งโอ้โหเอาแล้วแบบนี้มันเปลี่ยนไปแล้วอะเพราะว่าถ้าเกิดเราไปตกที่โลกใต้น้ำมันจะได้ปลาที่ดีขึ้นปะมันเกี่ยวปะ
อุ้ย ไม่รู้สิครับ
เฮ้ยลอง warp ไปสิครับลอง warp ไปดู
เดี๋ยวนะถ้าไปตกที่แบบทะเลฝนตกเนี้ยมันเกี่ยวไหมอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหดีดีดีเดี๋ยวเราจะออกสำรวจหาตกปลาไปเรื่อยๆวันนี้เราจะไม่ทำอะไรเลยครับเราจะไม่นอนไม่กินข้าวไม่อาบน้ำ
งั้นพ่อก็เล่นคนเดียวดีกว่าครับพ่อ
<laughs> นี่ครับสำหรับใครที่อยากจะมาเกาะใหม่โลกใต้น้ำนะครับมาที่เกาะทิกิเอาโพสแบบนี้นะครับนั่งเรือมาเพราะว่าลูกปิดประตูวาร์ปไปแล้วจากนั้นให้ไปที่เรือดำน้ำใช่ไหมครับลูก
ใช่ครับ
เรือดำน้ำลุงตู่นะครับไม่รู้อยู่ตรงไหนลืมแล้ว นี่ครับเรือดำน้ำลุงตู่นะครับเราเข้าไปแล้วเราก็สามารถไปที่โลกใต้น้ำได้จากผู้ชายคนนี้ โอ้โหดูเอฟเฟกต์โอ้โหมาแล้วโลกใต้น้ำอีกโลกนึงเลยเหรอเนี่ยมี monster ใหม่ๆด้วยนะครับแล้วก็นี่ครับลูกพี่มายืนตกปลาอยู่แถวนี้พอดีนะครับลูกเราจะตกปลาอะไรครับ
จะตกปลาน้ำทะเลครับผม
โอ้ตกปลาน้ำทะเลอ่ะลองตกดูครับเผื่อว่ามันจะเป็นปลาที่แปลกๆนะครับแตกต่างจากข้างนอก นี่นะครับดูซิว่าจะได้ปลาอะไรอุ้ยนี่ปลาอะไรอ่ะตัวสีแดงๆปลา grouper 6 กิโล รู้ว่าปลามันแตกต่างจากข้างนอกปะเนี่ย
กับไม่นะครับ
ไม่หรอ
ไม่เลยครับ
โอ้โหแล้วเรามาทำไมเนี่ยอย่างนี้แสดงว่าพื้นที่การตกปลานะครับไม่มีผลหรือเปล่าตกที่ไหนก็ได้ขอแค่มีน้ำเดี๋ยวขอสำรวจโลกใต้น้ำแป๊บหนึ่งนะวันนี้ไงมีจุดรับ quest ด้วย ฮะมีกรงมีกล่องมี monster นะครับโอ้โห map สวยมาก นี่ครับหลังจากตกปลาไปสักพักหนึ่งนะครับ เราก็กลับมาดูกันว่าเราตกได้ปลาอะไรกี่ชนิดแล้วบ้างโอ้ตอนนี้พ่อได้มา1 2 3 4 5 6 7ชนิดว่ะ
เฮ้ย
จากทั้งหมด37ชนิดนะครับตอนนี้เราได้7ละ
เออ
เมื่อกี้เห็นลูกบอกว่ามันมีเบ็ดหลายแบบด้วยเหรอ
ใช่ครับผมมีเบ็ดทองด้วยครับ
เฮ้ยเบ็ดทอง
ใช่ครับต้องไปเอาที่โลกเหนือครับพ่อ
เอ้ยไปปะไปปะ
ไปเลยครับไปเลยไปเลยไปเลย
<laughs> โหรีบจัด เอาละครับและนี่ก็คือโลกหนึ่งนะครับสถานที่ที่เป็นจุดเริ่มต้นของบล็อคฟุตกับลูกชายมาเดี๋ยวพ่อจะพาไปเราต้องไปซื้อเบ็ดทองคำที่ไหนนะ
เกาะสกายครับผม
เกาะสกายอย่างนั้นเหรอมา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 ขึ้นมาขึ้นมา <laughs> ไปครับตึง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  ว่าแต่เกาะสกายไปทางไหนนะ แล้วดูเหมือนว่ามันจะมีระบบ enchant เบ็ดด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมต้องไป enchant ที่โลกสามเลยอะครับ
อ๋อนี่ไงถึงแล้วอันนี้คือพี่นักตกปลานะครับชื่อแองเกอร์นะครับแองเกอร์โอ้เขาบอกว่าตอนนี้เขาไม่ว่างที่จะคุยกับมือใหม่อย่างเราเว้ยให้เราไป up level การตกปลามาก่อนเขาถึงจะคุยด้วยเฮ้ย
โอ้โห
โอ้โหมองโบจัดว่ะไอหมอนี่โอ้โหได้เลยได้เลยแองเกอร์ถ้าเราคุยกับเขาได้เราจะได้เบ็ดใช่ไหมลูก
ครับผม
นี่ครับเพื่อที่จะปลดล็อกเบ็ดนะครับเราจะต้องเป็นนักตกปลาที่ไม่ใช่ rookie นะต้องเป็นมืออาชีพมากกว่านี้เขาว่างั้น โอ้ยพ่อตกได้อะไรครับเนี่ยรองเท้าบูทเหรอ soggy boot มันเป็นระดับสีม่วงเลยนะลูก
อย่าขายได้แพงน่าดู
นี่นะครับเป็น soggy boot นะครับเป็นประเภทปลาซะด้วย ไปเลยไปเลยไปเลยมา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 ตึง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 โอ้กลับมาแล้วครับบล็อคฟุตกับลูกชายนะครับสำหรับใครที่คิดถึงโหยหานะครับต้องการจะรับชมซีรีส์นี้ขอแค่บล็อคฟุตอัปเดตพวกเราก็พร้อมที่จะเล่นให้คุณดู อุ้ย เจ้าทะเลเฮ้ยเดี๋ยวนะพ่อรู้สึกว่ากราฟิกเขาดูแบบดูลื่นๆมะลื่นๆกราฟิกเจ้าทะเลดูแบบสวยงามขึ้นมะ
โอ้พระเจ้า ใช่ครับ ครับผมโอ้พระเจ้า
เฮ้ยเกาะลับ
เออเกาะ
โอ้โห ออกเรือมาเจอเกาะลับนะครับเราตกปลาตรงเกาะลับดีไหม
ลองดูครับเผื่อได้ปลาลับ
ป <laughs> ลาลับ <laughs> นี่ครับรีบอลบอกให้ตกเลยนะครับเผื่อได้ปลาลับนะครับไปคือตอนนี้เราสองคนพยายามที่จะหาพื้นที่การตกปลานะครับเพื่อเรียนรู้ว่าตกตรงไหนดีสุดนี่ปลาอะไรเนี่ยปลานีโม่ แต่เท่าที่สังเกตนะครับเราต้องพยายามเหวี่ยงให้มัน perfect นะมันจะได้ปลาดีเว้ยรีบอล
โอ้พ่อรู้ไหมครับว่าปลาอะไรมารยาทดีที่สุด
ปลาอะไรเหรอครับ
ปลาครับ
ทำไมล่ะครับ
ว่าปลาครับมีหางเสียงครับ
อ๋อมันแบบคาร์ฟอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
แล้วลูกรู้ไหมครับว่าปลาอะไรนักเลงที่สุด
ปลาอะไรเหรอครับปลาหมอคางดำ
ปลา ไม่ใช่
เออปลานีโม่
ไม่ใช่ปลาที่นักเลงที่สุดก็คือปลาตีนไง
ว้าว
<laughs> นักเลงอะ <laughs> ลูกลองไปพูดกับเพื่อนดิ เฮ้ยรีบอลพ่อตกได้ผลไม้ปีศาจมาดูสิครับพ่อให้เดาว่าผลอะไรอะให้เดา สองครั้งไหนลองเดาสิ
ผลสปิน
ไม่ใช่ครับ
ล็อกเก็ต
อุ้ยโอ้โหเก่งจัง <laughs> เดาเก่งจังวะ
อยู่แถวๆนี้แหละครับ
โอ้มันผลกากใช่ไหม
ใช่ครับ
เอ้ยแต่พ่อว่าปลาที่นี่มันก็ไม่ได้แตกต่างจากปลาที่อื่นนี่ครับลูกงั้นเรากลับไปไหม <laughs> กลับไปตกที่นู่นไหม
เราไป enchant เบ็ดกันก่อนไหมครับพ่อเผื่อมันจะดีขึ้น
เฮ้ยโอ้เอาดิมี enchant เบ็ดด้วยเนี่ยโอ้โหเยอะแยะไปหมดอัปเดตไปดิครับลูก enchant เบ็ดครับ
นะครับ
ว้าไปดีกว่าไหมว้าไปดีกว่าน่าจะไว นั่งเรือนานมากเลยโอ้นี่ไงครับสามารถ fishing rod สามารถ enchant ได้เดี๋ยวลองสักทีหนึ่งนะพ่อมีอยู่2ใบสีม่วงและได้เป็นชวิง
จะวิ่งได้อะไรอะ
ได้อะไรเนี่ยมีโอกาส 4% ที่จะไม่เสียเหยื่อแล้วก็เพิ่ม Final Luck 2% เพิ่มโชคแล้วก็เพิ่ม Resilience 2% ความยืดหยุ่นของเบ็ดน่าจะเป็นเพิ่มแบบเพิ่มหลอดอะแล้วก็อันนี้เป็นทำให้ปลากินเร็วขึ้น
อ๋อ
4% นะครับรวมถึงสุดท้ายได้เป็นทำให้ปลาช้าลง 50% ว้าวมาเดี๋ยวพ่อไอ้นี่ให้ลูกเลยกิฟให้ลูกนะครับลูกลองไป enchant ดูนะ
ครับผม
enchant ทีเดียวพอนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องทำเบ็ดทองเดี๋ยวมันไม่คุ้ม
โอเคครับ
นี่ครับโอ้โหไม่ได้ให้ของขวัญลูกใน Blox Fruits มานานแล้วนะเอาสักหน่อย โอ้เอาละครับตอนนี้ดูเหมือนเราจะเข้าใจระบบตกปลามากพอสมควรแล้วไม่ว่าจะเป็นการ enchant การหาปลาการซื้อเหยื่ออะไรต่างๆนะครับตอนนี้เราก็แค่เก็บเลเวลเท่านั้นเฮ้ยแล้วดูเหมือนว่าเลเวลของเราตัวละครเรามันจะเพิ่มขึ้นได้ด้วยนะจากการตกปลาครับเราไม่ต้องไปตี monster ก็ได้
หูดีเลยครับ
โอ้โหดีเลยขี้เกียจตีใช่ไหมโอ้โหแบบนี้เราสามารถที่จะตกปลาจนเวลตันได้เลยใช่ไหมครับลูก
ใช่ครับผม
ไม่ต้องทำอะไรแล้ววันนี้ตกปลาทั้งวันทั้งคืนเบ็ดทองคำนี่ต้องเลเวล20เลยเหรอ
ใช่ครับ
โอเคตอนนี้พ่อเลเวล10แล้วครับเหลืออีก10เลเวลก็จะได้เบ็ดทองคำแล้วแล้วก็เราสามารถเอาปลามาขายได้ตรงนี้นะครับนี่กดขายปลาแล้วก็ยืนยันได้มาทั้งหมด 20,900 บาท <laughs> ได้น้อยจังโอเคครับและนี่ก็คือการตกปลาใน
ว้าว
Blox Fruits กับลูกชายนะครับผมสนุกไหมครับลูก
สนุกครับ
ดูท่าแล้วรีบอลน่าจะตกยาวๆทั้งวันนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะเอาเบ็ดทองคำมาให้ดูกันนะครับว่ามันดีแค่ไหนนี่คลิปนี้ก็ตกปลากับลูกชายไปก่อนนะครับได้เลเวลด้วยได้ปลาด้วยแล้วก็มีโอกาสลุ้นผลปีศาจด้วยนะครับอย่างเมื่อกี้พี่ก็ได้ผลกิโลมานี่ตึงจัดเบ็ดของเราที่ผ่านการ enchant มาแล้วก็น่าจะตกปลาได้ง่ายขึ้นเอาล่ะสำหรับ Blox Fruits กับลูกชายในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ใน EP ต่อไปซึ่งน่าจะมีให้ดูกันอีกเรื่อยๆนะครับเพราะว่าอัปเดตมาแล้วสำหรับ map ในดวงใจของเราเดี๋ยวน้องรีบอล bye bye ท่านผู้ชมนิดนึงครับแม่หายไปนาน
โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมกับคุณพ่อด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับแหมตกปลายาวๆนะครับว่าแต่เราจะไม่เล่นคอนเทนต์อื่นเลยเหรอเราจะตกปลาอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับลูก
ใช่ครับ
โอ้โหไม่ไปตีมอนตีอะไรไหนเหรอ
ไม่ครับผม
โอ้โหสุดยอดจริงๆชอบตกปลาเหมือนพ่อเลย